สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะ ใครที่ตรงกับ ลัคนาราศีพิจิก หรือว่าวันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ เป็นราศีเฉยๆก็ได้นะ สามารถเข้ามารับฟังได้ค่ะ โดยว่าไพ่เป็นการดูดวงแบบแรนดอมนะ ดูดวงแบบทั่วๆไป ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อรับพลังงานบวกๆเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ฝาก ยูทูบ ใหม่ของแม่หมอนะ ยูทูป นารีสารพัดเรื่องเล่านะคะ ก็จะเล่าทุกเรื่องที่คุณอยากจะฟังสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ มาดูดีกว่า คนลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก นี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่งถ้วย เจ็ดไม้เท้า สามดาบ สี่ไม้เท้า เดอะมูน สี่ดาบ สี่ถ้วย สิบดาบ อู้ เดี๋ยวก่อนนะ King of Cup อ่า The Hierophant Queen of Pentacles นะคะ เจ็ดถ้วยนะ สิบไม้เท้า เด็กถือไม้นะคะ Queen of Cup เนาะ พลังงานหน้าไพ่นะคะ The Justice นะ อืม ภาพโดยรวมในที่ผ่านมาของคน ลัคนาราศีพิจิกนะคุณอาจจะเพิ่งจะ ผ่านเรื่องความทุกข์ระทมขมขื่นโดยเฉพาะในเรื่องของความรักสุขภาพการงานได้หมดเลย เรามาพูดถึงการงานในที่ผ่านมาคุณอาจจะกิจการเพิ่งจะล้มเหลว กิจการกำลังถึงทางตัน ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อดี หนี้สินพลุงพลังเต็มไปหมด บางคนอาจจะเจอ ภัยพิบัติถาโถม บางคนอาจจะถูกโกง ถูกคนสนิท โกงเงิน บางคนคือเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะ คุณแบกรับภาระอยู่คนเดียวหนักหน่วงมากเลย เหมือนกับคุณต้องเป็นคนดูแลทั้งหมดหมุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพื่อครอบครัวเนี่ย ทีนี้เวลาเวลาที่คุณล้มลงมาเนี่ย มันก็เหมือนกับคุณทุกข์อยู่คนเดียวอะ มันเหมือนกับไม่มีใครมาแบ่งเบาความทุกข์ของคุณเลย คุณต้องคิดเอง ตัดสินใจเอง แก้ปัญหาเองตลอดบางครั้งคุณก็อาจจะต้องไปอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ให้ช่วย อืม บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องคดีความไหม คดีความ เกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสิน เกี่ยวกับเงินทอง หรือเกี่ยวกับกิจการก็ตามนะ มันเหมือนกับว่า เอ่อ หลายๆคนนะ อาจจะติดแงกในเรื่องของคดีความแบบว่าไม่รู้จะไปต่อยังไง หนี้สินไม่รู้จะใช้ยังไงเนี่ย อาจจะถ้าอยู่ต่อคุณก็อาจจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า เออ คือเหมือนกับว่าบางคนอาจจะไปกู้นอกระบบมาแล้วมันเต็มพิกัด แล้วเหมือนกับมัน มันตันอะ มันไม่รู้จะไปยังไงต่อแล้ว แล้วก็อาจจะชีวิตไม่ปลอดภัย ในเคสแบบนี้นะ แม่หมอว่าแนะนำว่าบางครั้งคุณอาจจะจำจะต้อง อ่า จะต้องหนี <laughs> อพยพนะคะ คือถ้ามันการหนีชั่วคราวแล้วมันทำให้คุณรอดได้ เพื่อที่จะไปตั้งหลักปักฐานให้ได้แล้ววันหน้าค่อยเอาเงินมาคืนเขาเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วมันจะปลอดภัยกว่า ก็น่าจะเป็นทางที่ดีกว่านะ บางคนก็อาจจะถึงขั้นไปบวช ไปบวช หนีบวช หนีบวชออกธุดงค์ หนีบวชออกข้ามประเทศก็ได้นะคะ มันก็อาจจะเป็นทางเดียวที่อาจจะทำให้คุณรอดจากสภาวะวิกฤตตรงนี้ได้ ในเคสที่คุณ คุณอยู่ในเคสที่วิกฤตหนักจริงๆนะ แบบว่ามันทุกข์ระทมขมขื่น มันไม่รู้จะไปทางไหนน่ะ หลายๆคนอาจจะแบบว่าถึงขั้น ล้มเหลวในชีวิตของครอบครัว อาจจะหย่าร้าง อาจจะแตกหักด้วย เออ อาจจะครอบครัวไม่ดีด้วยนะคะ หรือหลายๆคนอาจจะประคับประคองชีวิตคู่มาจนถึงจุดสุดท้ายแล้วอะ ถึงขั้นต้องหย่าร้างแบ่งสมบัติกันแล้วก็ได้นะ อืม บางคนก็อาจจะถูก ถูกลอบทำร้ายได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ปลอดภัย บางคนอาจจะทำร้ายคุณในทางลับนะ ในทางเกี่ยวกับพวกพูดผีวิญญาณ หรือพวกศาสตร์คุณไสยมนต์ดำก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเป็นพวกคุณไสยมนต์ดำเหมือนว่าในเดือนนี้คุณจะเจอเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนเก่งๆมาช่วยถอนของให้คุณได้ให้คุณปลอดภัยได้นะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของคน คนที่เป็นศัตรูกับคุณน่ะ คนที่คิดไม่ดีมุ่งประสงค์ไม่ดีคิดจะทำร้ายคุณถึงขั้นหนักหน่วงเนี่ย อันนี้คุณอาจจะต้องใช้ทางกฎหมายเข้าช่วย หรืออาจจะต้องหาคนที่เป็นคนมาช่วยคุ้มครองคุณเองนะ ตรงนี้มันจึงจะปลอดภัยกว่านะ บางคนอย่างที่บอกอาจจะหนีเข้าวัดเข้าวาก็อาจจะปลอดภัยกว่าก็เป็นได้นะ อืม บางคนสุขภาพ สุขภาพอาจจะป่วยหนัก ป่วยหนัก ก็อย่างที่บอกว่าบางคนสุขภาพป่วยหนัก คุณอาจจะโดนคุณไสยมนต์ดำก็ได้ ถ้าเกิดคุณป่วยแล้วคุณแบบ ไปตรวจแล้วอ่ะ มันหาไม่เจอว่ามันคือโรคอะไร แต่มันป่วยอยู่เรื่อยๆเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะโดนคุณไสยมนต์ดำได้สูง ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นให้รีบไปแก้นะคะ ให้รีบไปแก้นะ แม่หมอบอกให้รีบไปแก้นะคะ อย่าให้มันสายจนเกินไปจนกระทั่งมันหนักอ่ะ หนักจนสุขภาพคุณไปถึงระยะสุดท้ายแล้วเนี่ย อันนี้ต่อให้คุณมีเงินถอนของ กี่ล้านคุณก็ไม่สามารถเรียกสุขภาพคุณกลับมาได้นะ อันนี้บอกไว้ก่อน เออ แต่ถ้าเป็นรูปของคน คนที่มันไม่ใช่ใช้คุณไสยมนต์ดำอ่ะ ไม่ใช่ผีอ่ะ อันนี้คุณจะต้องหาทางกฎหมายหาตำรวจหาอะไรที่จะมาคุ้มครองคุณนะ เพราะดูเหมือนกับว่า มันจะไปพัวพันไปหมดเลยอ่ะ พัวพันเกี่ยวทั้งครอบครัวกิจการงาน แล้วก็ในเรื่องของความรักด้วย อืม บางคนความรักเพิ่งจะมารู้ว่าโดนหลอก โดนแทงข้างหลัง ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นคุณเป็นคนที่ ให้ใจดูแลเขาทุกๆอย่าง แต่ที่สุดแล้วคุณกลับมาเจอเจอว่าเขา หักหลังคุณอะ หลอกลวงคุณไปมีอีกคนหนึ่ง ทั้งที่คุณมุมานะทำแต่งานหาแต่เงินดูแลแต่ครอบครัวเนาะ เอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยในเรื่องแบบนี้มันก็อาจจะเป็นคู่กรรมของคุณเอง ถ้าพื้นดวงชะตาของคุณมันจะต้องทุกข์ระทมขมขื่นในเรื่องของความรัก มันก็จะต้องเจอเจอนะคะ แต่ที่สุดแล้วคุณจะต้องผ่านมันให้ได้โดยการปล่อยวางมันไปนะคะ ใจของคุณปรารถนา อยากจะพบรัก อยากจะมีชีวิตที่สุขสบาย อยากจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะเจอเจอกับใครสักคนหนึ่งในความฝันของคุณ คุณมีโลกแห่งความฝันนะ คุณฝันว่าคุณจะมีกิจการที่มั่นคง คุณจะมีชีวิตครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ ได้แต่งงานกับใครสักคนหนึ่งที่เขาเป็นคนดี มีศีลธรรม ถามว่าจะได้ไหมในเดือนนี้ได้นะ ได้ได้ แต่ก่อนที่คุณจะได้ตรงนี้ ตามพื้นดวงของคุณ คุณจะต้องผ่านการหย่าร้าง ผ่านความเจ็บปวดทุกข์แสนสาหัส ทุกข์ระทมขมขื่นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของมือที่สามมาก่อน คุณในครั้งต่อไปเนี่ย คุณจึงจะได้เจอเจอรักที่คุณใฝ่ฝัน รักที่คุณปรารถนาเอาไว้ รักคนนี้จะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณนะคะ อาจจะต่างวัยกับคุณก็เป็นได้นะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ มีความมั่นคง เป็นคนที่จะเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เป็นคนที่คุณอาจจะเจอเจอแบบไม่คาดคิด อาจจะเจอเจอทางโลกโซเชียล เจอเจอการเดินทาง เจอเจอจากธุรกิจการงานก็ได้ วัยเขาอาจจะแตกต่างจากคุณมากๆก็ได้นะคะ ถ้าเขาเด็กกว่าคุณมากๆ คุณไม่ต้องห่วงนะ ประสบการณ์ชีวิตของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณ คือความรู้ความสามารถเขามีสูง และที่สำคัญคุณจะได้เจอคู่ที่มีศีลธรรมเสมอกับคุณอะ คู่ที่มันเพิ่งจะทำให้คุณทุกข์ระทม เพิ่งจะจบร้างกันไป บางคนทะเลาะกัน บางคนถึงขั้นตามล่าฆ่ากันก็มีเนี่ย ฆ่ากันมาแต่ก็ยังไม่ตายจากกันเนี่ยนะ อันนั้นมันเป็นคู่กรรมอะค่ะ มันเป็นคู่กรรม แต่ในท้ายที่สุดเมื่อคุณจบจากคู่กรรมไปได้ คุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่นะ โดยเฉพาะในเดือนนี้ ในเดือนพฤษภาคมนะ คุณจะจบสิ้น ความปวดร้าวในเรื่องของคู่ครองนะ และจะได้พบรักใหม่ ได้สุขสมหวัง ได้แต่งงาน ได้จดทะเบียนสมรส ได้จัดพิธีแต่งงาน เขาจะให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับคุณ คนคนนี้นะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความที่จะดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี แล้วคนคนนี้เขาจะรักคุณแบบ รักทั้งหัวใจรักจากจิตวิญญาณ พูดง่ายๆคุณจะได้พบรักที่เป็นรักแท้ทางจิตวิญญาณของคุณรักที่จะเอื้ออาทรต่อกันที่จะเอาใจใส่คุณ เข้าอกเข้าใจคุณมาเติมเต็มหัวใจของคุณนะคะตามที่คุณใฝ่ฝันคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คุณจะได้สุขสมหวังนะในเรื่องของความรักในเดือนนี้คุณจะมีชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบายเห็นปะ ทีนี้มาดูเรื่องของการเงินการทองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอเจอคนรักของคุณคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวจะเพื่อนฝูงก็ดีเนี่ย เป็นคนโกงเงินไปหรือหักหลังในชีวิตของคุณก็ได้แต่คุณไม่ต้องห่วงนะดวงชะตาเนี่ยเขาบอกว่าในเดือนนี้คุณจะมั่งคั่งคุณจะร่ำรวยคุณจะมีเกณฑ์การเงินเข้ามาเป็นแบบเศรษฐีนีนะคะถ้าคุณผู้ชายคุณก็อาจจะได้เจอเจอเศรษฐีนีที่เป็นผู้หญิงที่เก่งสวยรวยอ่าอาจจะเป็นแม่ม่ายแม่ร้างหรือผ่านการมีครอบครัวหรือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะหรือเป็นคนโสดยิงยาวมาตลอดก็ได้คุณผู้หญิงคุณก็จะได้เจอเจอผู้ชายที่ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นคนที่อบอ้อมอารีอบอุ่นเวลาคุณอยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึก อบอุ่นมั่นคงและดูเขาเป็นคนมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆอ่ะเข้าอกเข้าใจง่ายนะคะเข้าใจความรู้สึกของคุณดูแลคุณอย่างดีด้วยนะคะการเงินการทองเขาก็จะดูแลคุณอย่างดี หลายๆคนหลายๆคนเรื่องของการงานคุณอาจจะ มีกรณีพิพาทกับคนในที่ทำงานมาก็ตาม คุณมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ งานใหม่ตรงนี้อาจจะเป็นงานที่คุณจะต้อง ไปต่างถิ่นก็ได้หรืออาจจะปรับรูปแบบงานตัวเองเนี่ยเข้าสู่โลกโซเชียลนะคะเหมือนกับว่าบางครั้งถ้าธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยมันถึงทางตันแล้วอ่ะมันมีแต่หนี้สินน่ะมันไปออกไม่ได้แล้วอ่ะฉันจะทำยังไงดี เอ่อคุณก็คิดพิจารณาว่าจะทำไงดีในเมื่อคุณแบกรับภาระหนี้สินอยู่ เขาบอกว่าโลกโซเชียลอะค่ะ โลกโซเชียลจะทำให้คุณรอดได้ คุณจะต้องปรับกลยุทธ์การตลาดตัวคุณเองใหม่นะคะ เอ่อไม่ไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็ถามว่า มันจะทำยังไงถึงจะรอดพ้นได้ คุณต้องปรับแนวคิดของคุณใหม่ เพราะตอนนี้คุณทุกข์ระทมขมขื่นมากเลยนะกับสภาวะภาระหนี้สินการงานการเงินของคุณว่ากิจการมันจะไปต่อไม่ได้ มันหนักหน่วงมากเลยอะเหมือนบริษัทที่ทำมันจะเจ๊งบงอยู่แล้วอะมันจะเอาคนงานคนงานคนอะไรค่าใช้จ่ายอะไรมันเต็มไปหมด เขาบอกว่าธุรกิจคุณจะหมุนรอดได้ ไม่ใช่ว่าคุณไปนั่งอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้ธุรกิจคุณหมุนได้เปล่า มันหมายความว่าคุณต้องลุกขึ้นมาทำการประชาสัมพันธ์ปรับกลยุทธ์การตลาดของคุณใหม่นะคะโดยเฉพาะในโลกโซเชียลมันจะทำให้คุณมีการเงินการทองเข้ามาโลกโซเชียลเท่านั้นนะคะมันจะทำให้คุณมีการเงินการทองเข้ามาแล้วคุณจะหมุนธุรกิจของคุณได้ จะพยุงธุรกิจของคุณได้ อ่าคุณบอกว่าคุณไม่เก่งเทคโนโลยี มันบนโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งทุกอย่างหรอก พ่อค้าชาวสวนชาวไร่ชาวนาในยุคนี้คุณไปดู TikTok สิที่ไลฟ์สดขายกันทั้งนั้นก็พ่อค้าแม่ค้าทั้งนั้นที่ไม่เคยรู้จักคอมพิวเตอร์ไม่รู้หรอกมือถือมันเล่นกันยังไง YouTube TikTok มันคืออะไรแต่เขาก็ต้องศึกษาไง ของแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากเกินที่จะศึกษานะศึกษาหนึ่งเดือนมันก็ต้องเป็นบ้างแหละ ไลฟ์สดขายเองอะค่ะเปิดการตลาดตัวเองให้ทุกคนรู้จักตัวตนของคุณว่าคุณทำบริษัทอะไรแค่อัดคลิปวันละสิบกว่านาทีมันไม่ได้ยากเย็นอะไรมันไม่ได้เปลืองเวลาอะไร แล้วก็ลงลงใน Facebook ก็ได้ลงใน TikTok ก็ได้ลงใน YouTube ก็ได้ลงที่ไหนก็ได้จะ Instagram จะอะไรก็ลงไปเถอะ ให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าเราทำกิจการอะไรนะคะแล้วรายได้กิจการคุณจะมีเข้ามาทำให้คุณหมุนรอดได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณคิดว่าคุณจะอยู่เฉยๆแล้วก็เครียดอยู่อย่างนั้นนิ่งอยู่งั้นคุณก็จะทุกข์ระทมไม่มีทางออกอยู่อย่างนั้นนะ อ่าจำไว้นะคะว่าคุณต้องปรับกลยุทธ์การตลาดเข้าสู่โลกโซเชียลเพราะว่าดาวมฤตยูมันเข้ามายิงยาวเจ็ดปีนะมฤตยูมันเป็นดาวแห่งเทคโนโลยี ดังนั้นถ้าคุณไม่ตามเทคโนโลยีให้ทันคุณก็จะถูกทิ้งท้ายนะคะ คุณจะต้อง สร้างสรรค์นวัตกรรม เปลี่ยนรูปแบบกลยุทธ์การตลาดของคุณเข้าสู่โลกโซเชียลแล้วคุณจะรอดนะในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ ถ้าใครมีคดีความทางด้านกฎหมายอะไรก็ตาม คุณจะชนะคดีความได้นะคะชนะคดีความได้นอกเสียจากว่าอย่างที่บอกว่าแนะนำว่าถ้าใครหลายๆคนตันแล้วจริงๆไม่มีทางไปแล้วจริงให้คุณหนีไปบวชค่ะ อาจจะเป็นทางเดียวที่คุณจะรอดได้นะคะหรือถ้าเขาจะฟ้องคุณล้มละลายก็ปล่อยล้มละลายค่ะฟ้องล้มละลายไม่ได้น่ากลัวอะไรชีวิตก็อยู่ได้ตามปกติสิบปีผ่านไปคุณก็ทำธุรกรรมได้ตามปกติแค่นั้นเอง รอบข้างคนแม่หมอถูกล้มละลายตั้งเยอะแยะเขาก็อยู่ชิวๆหละละขับรถเที่ยวของเขาไปเรื่อยๆค่ะขายของตามตลาดได้ ได้ทุกอย่างแค่มันทำธุรกรรม อะไรซื้อขายธุรกรรมอะไรไม่ได้แค่นั้นเองแต่ชีวิตความเป็นอยู่ก็ปกติดีนะ เออโอเคเนาะทีนี้เรามาดูดีกว่าเอาเป็นว่าในเดือนนี้นะคุณจะคุณคุณจะสุขสมหวังนะอย่างน้อยในเรื่องของความรัก อ่าความรักและการเงินนะคะคุณจะสุขสมหวังนะอ่าเรื่องการงานธุรกิจอย่างที่บอกถ้าคุณปรับกลยุทธ์เข้าสู่โลกโซเชียลคุณจะรอดนะคะ อืมไหนดูซิว่าองค์ไพ่พระพิฆเนศอยากจะบอกแนะนำอะไรคุณสักหน่อยไหมเพราะดูคุณจะเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยหนักหน่วงเหลือเกินนะกับทุกๆอย่างที่มันประดังงามาหาคุณอะ อืม แต่ทางนี้เป็นทางเดือนนี้เป็นเดือนแห่งทางรอดของคุณนะเนี่ย เอ่อลำดับความสำคัญเเขาบอกว่าตั้งสติ ตั้งสติค่ะ แล้วคิดว่าเอ้ยเราควรจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าเพื่อให้เรารอดอย่างที่แม่หมอบอกถ้าตอนนี้คุณตันในทุกทางอ่ะอันดับที่หนึ่ง เอาเวลาที่มานั่งเครียดนั่งซึมเศร้านั่งจะคิดฆ่าตัวตายเนี่ย อัด YouTube ค่ะ ถ่ายถ่ายกิจการของคุณลงสู่โลก TikTok ลงสู่โลกโซเชียลไป TikTok ไปเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนแบบที่เขาเพิ่มกันนะให้ได้ หนึ่งพัน คนไลฟ์สดเลย เออ นั่นแหละค่ะลำดับความสำคัญว่าคุณควรจะปรับตัวเองทำอะไรตรงไหนนะคะ เอ่อความสมบูรณ์ อ่าถ้าคุณสามารถทำได้ ทำอย่างที่แม่หมอแนะนำตรงนี้ได้ที่สุดแล้วกิจการคุณจะไปได้นะกิจการคุณจะไปได้เรื่องของความรักอีกถ้าคุณอยากได้รักครั้งใหม่ อันดับแรก ตัดใจจากรักคนเก่าช่างมันไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปเศร้าค่ะกับคู่กรรม ปล่อยมันไปก็ดีอยู่แล้วถือว่าเป็นบุญของเราที่เราได้หลุดจากคู่กรรมถูกไหมเราจะมาเกาะคู่กรรมให้มันเป็นทุกข์ไว้ทำไมล่ะ เอ้ยถ้ามันเป็นคู่กรรมทำให้เราทุกข์ปล่อยมันไปเถอะค่ะแสดงว่าคุณน่ะมีบุญวาสนาสูงนั้นได้หลุดพ้นจากคู่กรรมได้อะคุณก็ไปรอคู่ใหม่สิคะเนี่ย พระพิฆเนศก็บอกว่าความสมบูรณ์ชีวิตคุณจะสมบูรณ์นะในเดือนนี้คุณจะพบรักที่สุขสมหวังธุรกิจคุณจะไปได้คุณจะมีคู่ที่มาเยียวยาในชีวิตคุณคุณปรารถนารักแท้ในครอบครัวคุณก็จะได้สุขสมหวังตามนั้นเออแต่คุณจะต้องมีกำลังใจขึ้นมาฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ตัดไอ้สิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตคุณไปก่อนนะคะอืมแค่นั้นเองคุณก็จะสุขสมหวังได้ในเดือนนี้นะโอเคเนาะแม่หมอก็อาจจะแนะนำตามนี้แหละนะ อ่าคุณก็ลองเอาเอาคำแนะนำของแม่หมอเราลองไปคิดพิจารณาดูนะมันอาจจะเป็นทางรอดสำหรับคุณได้ เนาะโอเคค่ะก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่นี้นะ อ่าขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ